สวัสดีครับ วันนี้รายการ James Review คอมเมเดอร์ทอย จะมารีวิว dx Delta Driver นะฮะ นี่นะครับ ก็ไปซื้อมา ก็ได้มาในราคา ห้าร้อยนะฮะ ห้าศูนย์ศูนย์นะฮะ ห้าร้อยบาท ห้าร้อยถ้วนนะฮะ โอเค สภาพเดลต้าจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ฐานยังไม่ได้ใส่เลยฮะขออนุญาตใส่ฐานก่อนนะ โอเค หนึ่ง สักครู่นะครับ พอเปิดมาจะได้ลองใส่ฐานนะฮะ ใส่ฐาน สาม เอ สองก้อนฮะ จะใช้อังคาราหรืออีโวต้าก็ได้หรือธรรมดาก็ได้ แต่ผมใช้เป็นของโลตัสนะฮะ โอเค สองก้อน ใส่ไปเลย แล้วก็ปิดฝา เป็นที่ผมได้มานี่เป็นมือสองนะฮะ ห้าร้อย เปิดสวิตช์ดู มีไฟขึ้นตรงนี้ครับ สว่างมาก ดู เป็นไฟสีเหลืองหรือสีส้มไม่รู้อะ อ่านี้ อ่าตัวปืนด้ามปืนนี่เขาเรียกว่า อ่า Delta Phone นะฮะ ส่วนที่เสียบเป็นปืนก็คือ Delta Mover Delta Phone นี่ก็ ผมดูแล้วมันไม่เหมือนโทรศัพท์เลยนะคะเพราะมันเหมือนด้ามปืนเลยฮะเนี่ย โทรศัพท์บ้านแล้วมีที่กดยิงด้วยครับ <laughs> บันไดนี่เขาก็เรียกนะ น่าจะเรียก Delta Gun Delta Magnum ก็ได้ เรียก Delta Phone ก็ถ้าเราจะโทรไปหาเพื่อนหรือว่าอะไรนะเราก็ กดนี้ดันขึ้นไป อ่ะถ้าเรา กดไปแล้วเราไม่เอาเสามันลงมามันจะดังอยู่อย่างนั้นเลยฮะ เสียงมันก็ดูน่ารำคาญนิดนึงครับ โอเค มันไม่เหมือนของไฟไคสะ โอก้าไพสกะนะฮะ โอเค ตัวมาดูตัว mover ตัว mover นี่ก็เป็นคล้ายๆกับตัวกล้องนะฮะถ่ายวิดีโอ ได้ ตรงนี้เป็นเปิดได้เป็นที่เลนแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีเสียงนี่ก็กดไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็เป็นสำหรับใช้ท่าไม่ตาย อ่าลืมพูดไปนะฮะ อ่า Delta driver นี้ที่ได้มาห้าร้อยบาทนะคะมัน มันไม่ครบหรอกครับมันไม่มันขาด อ่าตัวเข็มขัดนะฮะตัว driver มันนะครับ ก็คือตัวเนี้ย แต่ผมทำเป็นกระดาษมาครับ นี่ครับก็คือตัวนี้ครับ ตัวล็อกก็ไม่มีแล้วก็ ตัวที่ใส่เอมูเวอร์ครับผมก็ทำขึ้นมาก็ใช้ได้ครับ มันก็ขาดอยู่แค่นั้นครับแล้ว Mission Memory Mission Memory นี่ผมก็ทำฮะ อ่าทำมาจาก Future Board โอเค ก็เรามาเฮนชินครับ ถ้าเฮนชินเราเอากดนี้แล้ว อ่าเราดันขึ้นใช่ไหมฮะแต่ผมมีวิธีครับ เรากดนี้ค้างครับ แล้วเรา กด อ่าเอานิ้วเนี่ยกดลงไปอีก ออกแรงครับนะฮะมันจะกระพริบ แล้วมีวิธีนึงครับ แล้วก็เอานิ้วนะไปแตะนี้ครับ หรือแบบนี้ก็ได้ครับ อ่า อ่าผมขอจริงครับ เสียบใน mover ฮะ ถ้าเราเออมันอาจจะเป็นเฉพาะการแปลงร่างหรือเปล่าครับก็ไม่ใช่นะฮะก็กดค้างอีก ก็ยิงครับ หมดแล้วก็ชาร์จได้ครับ เหมือนเดิม หมดแล้วก็ เอา Mission Memory ฮะ จะใช้แบบเป็นของ dx หรืออะไรได้แต่ผมใช้เป็น Future Board ก็ใส่เข้าไปครับ ก็ใช้ได้นะฮะ จะมีเสียงขึ้นว่า Ready นะฮะ ก็เหมือนเดิม โอเคก็หมดไปแล้ว โอเคครับ ก็เราจะมาดูตัวที่ผมทำนะครับ จริงๆคนอาจจะดูว่าเอ้ยมันจะรีวิวทำหาอะไรวะมันเป็นฟิวเจอร์เอ้ยมันเป็นกระดาษ มันไม่ใช่ของ dx ก็โอเค ก็ผมจะแค่ดูว่าเผื่อใครไม่ได้มีอะไรเยอะก็ทำได้ ครับ โอเคครับก็ วันนี้นะครับรายการ James Review Toy หรือ James Review Kamen Rider Toy ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งต่อไปผมอาจจะมารีวิว เอ่อ เอออะไรสวิตช์ของโฟเซ่นะฮะ สวิตช์ electric กับ fire นะฮะ อ่าโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ